ผู้ฟังเอ๋ย คิดคือบ่าวทิบ่น้อ ฝนเมษามาไล่ฮ้อน ห้วยลุ่มหน้าเลิง โฮงฮองเห็นเฟียงฟูกายกั้นเป็นแพนั่น แนมใกล้ๆคือผืนน้ำบึ้งหนองสีบาทหนึ่ง คิดฮอดเด้ข้าวแต่น้อยแต่ลอยเล่นม่วนใจ อีกบ่นานสิหลายแท้เทิงคันแท้หญ้าสิปง เขียวสะอ้อนหวานลิ้นควายสิได้เที่ยวกิน ตักกะแตนแตกวึ่นวึ่นคนทงมีอาหาร สานไม้แตะบ่วงคุบเอาใส่ของถุงแพม่นน้อย เด็กเลี้ยงควายสิแข่งเอื้อน เพลงตักแตนฮ้องแอว อีแม่กำหม่อมเอ้ยบินตุกอยู่หม่องนี้หรือไปลี้อยู่ไส อีแม่ม่อนแม่ฝ่าย สีลายเขียวอีเหง่าวใหญ่ อีแม่แดงบินตกไกลแลนคุบตี้กะบ่ได้ ย้อนแห้งลาลอยขา ฮอดหน้าเพิ่นหดแล้วก้อนขี้ไถแลนบ่งาย ฝนพ่วมเศร้าขี้ต้มติดอ่อนตอนตีนน้อยๆกะนักอึ้ง บ่น้อย งานหน้ายังบ่หดนั่นกะไข้แน่พ่อทำเนา ลมพัดป่าหญ้านกเขา กะว่างามตามพื้น ฟังเพลงลำพรศักดิ์ฮ้องเอิ้นหานางน้องผี คืนบ้านเฮาทอลาเมื่อบ้านถิ่นสถาน ต่อด้วยเอิ้นเอาน้องคืนนาคืนถง เสียงเสลิมพ้นเพิ่นอ่อนสะอ้อนเด ม่วนหลาย ผู้ฟังเอ๋ย ไผผู้เคยเลิ่งเล่น ฝนเมษาโห่งฮ้อง คือบ่าวทิวานี่ มีบ่หรือเป่าแป้น จังใดกะเม่นมาจ้าบอกบ้าง บ่าวที่รอท่าเจ้า อยู่เด้อท่าน คู่สุคน บ่าวที่รอท่าเจ้า อยู่เด้อท่าน คู่สุคน จบไปแล้วพี่น้องสำหรับ ผญาบ่าวทินะครับใน สื่อตอนว่า โฮงฮองว่าซั่น โฮงฮองพี่น้องเอ้ย เอาไว้พ้อกันใหม่เทื่อต่อไปพี่น้อง พ้อกับบ่าวทิ ผญาปี2022พี่น้อง พ้อกันใหม่เด้อขอบคุณสุขุทุกคนที่มารับชมรับฟัง
ทางแจ้งสนิทผ่านข้ามห้วยแจระเม มาจนสอดแยกดงอู่เพิงกะเห็น แถวกากะเลา หิมทางสู่แลงลำเค็น อาบหมอกดอกเด่น เบ่งบานเอเมืองอุบล ทางมืดสนิท ชีวิตคนถูกตัดรัก ทำใจยากทุ่มหักหมดใจไร้ผล หมายทุกทายทอนแรมร้อนมาเมืองอุบล ปล่อยน้ำตาล้นลบหอยหากเคยสัญญา